สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิธีรับมือกับคนประสาทแดกไอ้เจ้าพลสุดหล่อนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมปืนให้พร้อม จะปืน เอ็ม เก้า ลูกซอง หรือ เอ เค สี่เจ็ด หรือเตรียมระเบิดเอาไว้ก็ดีนะครับ ถ้าเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว เราก็พร้อมจะไปกำจัดเจ้าพลสุดหล่อ ไอ้เจ้าพลสุดหล่อสารเลวช้างเย็ดนั่นไป โอเคนะครับ คราวนี้เรามาถึงบ้านเจ้าพลสุดหล่อกันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า ตอนนี้เจ้าพลกำลังนอนอยู่ ไอ้เชี่ยนั้นมันดามทำไมวะก็ไม่รู้นะ สอง วางระเบิดตรงเคาน์เตอร์ให้เนียนที่สุด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราตีเนียนเป็นแฟนคลับเขา โอเค กดกิ่งกันดีกว่า ลูกค้ามาเหรอวะ
โอ้สวัสดีลูกค้าเอาอะไรดีครับ
อ่า สวัสดีครับ ว่าแต่มีหน้าอะไรบ้างนะครับ มีโดนัทเพียบเลยอะ
โอ้ก็จะมีทั้งฟอสซิลรสแมสโฟมคัพเค้กรสดูวิกกี้ขนมปังและวายเยระยำรสเซโดโอสกรีนว่าแต่จะเลือกเล่าเลยครับ
อ่า อ่า ผมเอาหน้า มึงนี่แหละ